สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมสั่งจาก Lazada นะครับ ขนส่งโดย Flash นะครับ ขนส่งตรง status ตรงนะครับ สินค้าเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไรน้อง Flash คนเดิมมาส่งนะฮะ ก็มีการโทรนัดหมายล่วงหน้านะครับ ก็ได้รับคำ พูดคุยจากพนักงานส่งเมื่อสักครู่นะครับ จาก Flash น้องอะไรผมจำชื่อไม่ได้ ชื่อเหมือนนักยิมนาสติกสมัยก่อนนะ อมรเทพ น้องอมรเทพเล่าให้ฟังว่า เรื่องเกี่ยวกับว่าการรับสินค้าเนี่ยเรื่องการเช็ค status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยเนี่ย ลูกค้าของเขาหลายคน ซึ่งออกมารับสินค้าแล้วไม่ได้เช็คดู status นะครับ มีการเอาขนส่งอื่นมาส่งนะฮะอย่างเช่นในระบบ ระบุว่าเป็น Flash แต่ส่งเป็นดินจา แล้วของก็ไม่ได้ตามที่ เสนอขายก็มีการดำเนินการกันหลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะเป็นขั้นถึงการฉ้อโกงนะครับ ตัวผมเองก็เจอครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเรื่องแรกระมัดระวังมาตลอด เพราะฉะนั้นอยากจะย้ำเพื่อนๆว่าซื้อของออนไลน์ต้องเช็ค status ทุกครั้งนะครับ ก่อนรับสินค้าว่าตรงไหม ว่า status อยู่ในระหว่างการขนส่งไหมอยู่ในระหว่างการส่งของไหม แล้วก็ขนส่งถูกต้องไหม เป็นบริษัทกขคตรงไหมนะครับ แล้วก็แพ็กเกจต้องเรียบร้อยดีนะครับเราถึงจะรับสินค้าและชำระเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ ตัวนี้เป็น Android Box KM2 ที่ผมได้ลองสั่งดูมาใช้ข้างล่าง เนื่องจากว่า ของเก่าเริ่มมีอาการรวนนะฮะ เนื่องจากมันก็ใช้งานมาหลายปีแล้วนะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ พอมันร้อนหน่อยมันรวนเลย ตัวนี้ผมดูในสเปคก็ยังไม่ถูกใจผมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น Android Box ของ MECOOL KM2 นะฮะ รุ่น KM2 ตัวนี้ก็ ผมพอใจก็ มี และไม่พอใจเลยก็มีนะครับ ก็อยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ในการ ใช้งานนะครับ ในการซื้อมาลองใช้งาน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ตัวนี้กล่องเขาก็ดีนะฮะเขามี status ปิดหน้าปิดหลังนะ ร้านนี้ผมก็เคยซื้อของเขาอยู่นะฮะ หลาย ๆ อย่าง เขาเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวก Android Box อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ายอดซื้อเขาหลายร้อยอะ ในกล่องก็มาอย่างนี้เลยนะครับ แพ็คมาเรียบร้อยดี เป็นกล่อง MECOOL รุ่น KM2 นะฮะ ก็ออกมาได้สักประมาณ 2 ปีได้แล้วมั้งฮะ ตอนเอามาใหม่ๆก็ราคาไม่เบานะ ตอนนี้ก็ลดเหลือมาไม่ถึง 2,000 นะฮะ ก็ถือว่า เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ดูกันนะครับ กล่องเข้ามาตรฐานนะ MECOOL KMT KM2 นะ หรือว่า KM2 นี่นะฮะ กล่องด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ นี่นะฮะเขา ได้รับการรับรองจากหลายๆช่องนะฮะ ทาง นี่นะครับ เป็น Android Box นะครับ ตัวนี้ได้รับการ Certify นะครับจาก Google Play นะฮะ Prime Video แล้วก็ YouTube ตัวนี้มี Netflix ด้วยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ Simple Setup นะฮะ ก็คือว่า วิธีการต่อนะครับ ก็ให้ 1 ต่อกล่องเข้ากับเครื่อง แล้วก็ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ Start Streaming นะฮะ เขาบอกว่ามี HDMI cable มาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็มี Chromecast built-in นะฮะ เป็น Quad Core Ultra HD 4K นั่นเองนะครับ Dual Band แต่ตัวนี้รองรับเน็ตได้แค่ 100 นะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่เท่าไหร่ แต่ก็โอเค ไว้ใช้ข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร นี่นะฮะ กล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ MECOOL ในกล่องก็จะมีตัว เครื่องนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็มีใบ อะไรสักอย่างใบคำแนะนำนะฮะ คู่มือการใช้งาน โอ้กล่องเขาดีนะ นี่นะฮะ น่าจะมีหลายมีแต่ภาษาอังกฤษนะฮะ ตัวนี้จุดเด่นก็มี voice assist ด้วยนะฮะ เป็น Android Box ที่ทันสมัยพอสมควรมี voice control ด้วยนะฮะ พวก Hello Google นะฮะประมาณนะฮะ แล้วในกล่องก็ยังมี อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ปลั๊กเป็นแบบนี้นะฮะ ดูดีนะฮะ งานเขาประณีตนะ นี่นะครับอะแดปเตอร์ สาย HDMI นะฮะ ก็ทั่วๆไป แล้วก็รีโมท รีโมทเป็นรีโมทสีขาวนะครับ นี่นะฮะรีโมท ก็มีปุ่มพิเศษก็คือปุ่มลัดคือ YouTube Netflix Prime Video แล้วก็ Google Play นะฮะ ตัวนี้เขาได้รับ Certify แล้วการรับรองจากพวกแอปพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขาไปจ่ายตังค์ให้แอปพวกนี้แหละ เขาถึงได้เอาป้ายพวกนี้ขึ้นมาได้ ปุ่มพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ มี Google Assistant นะฮะ คือสั่งงานด้วยเสียงได้นะ ฐานก็คงจะเป็น 3A นะฮะ เดี๋ยวผมลองแกะดู ลังถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ ตัวรีโมทดีทีเดียวอะ กระทัดรัดนะครับ วัสดุดีมาก ทีนี้เรามาดูตัวกล่องกันนะครับ ด้านใต้ก็มียางรองกันลื่นนะครับ แต่ไม่มีช่องระบายอากาศนะฮะ ช่องระบายอากาศก็คงจะอาศัยกับพวกช่องเสียบต่างๆนะครับ ตัวนี้เขาอาจจะกินไฟต่ำนะครับ เขาก็เลยไม่มี ช่องระบายอากาศนะครับ แต่จริงน่าจะมีนะ นี่นะครับ ด้านใต้ก็จะมีฟุตเบสขายางนะครับ เป็นยาวเลย กันลื่นเลย ยางกันลื่น ด้านหน้าก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ ส่วนด้านข้างมีคำว่าด้านหน้ามีไฟแสดงสถานะ ด้านขวามีคำว่า HDMI ด้านหลังนะครับ ก็มีช่องเชื่อมต่อหลายอย่างนะครับ ก็พวก มีปุ่มเปิดปิดนะครับ มีไฟเลี้ยงนะครับ มี LAN มี HDMI มี AV สำหรับต่อกับทีวีรุ่นเก่านะครับ เป็น 3.5 ไป 3 AV นะฮะ แล้วก็ปุ่ม IR ผมก็ไม่รู้ปุ่มอะไรนะ และด้านข้างก็จะมี ช่องใส่การ์ดนะครับ แล้วก็ ช่องใส่ USB นะครับ มี USB 5 โวลต์กับ USB 5 โวลต์เหมือนกันนะครับ มี2สีนะครับ สีฟ้ากับสีดำ ด้านบนก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ เขียนว่า MECOOL นะฮะ ตัวรีโมทกับตัวเครื่องดีมากฮะ งานดีมากอ่ะ งานคุณภาพอ่ะ นี่นะฮะ ในกล่องก็มีตามนี้นะฮะ มี เครื่อง มีรีโมท มีคู่มือการใช้งาน ลักษณะใบรับประกันนะครับ มีสาย HDMI มีอะแดปเตอร์นะฮะ นี่ฮะในกล่องก็มีเท่านี้ เป็นงานคุณภาพจริงๆนะผมไม่เคยซื้อของ MECOOL นะ วันนี้ก็ลองซื้อดู จะมาใช้กับทีวีข้างล่างก็เป็นสมาร์ททีวีเหมือนกันแต่เป็นสมาร์ททีวีแบบ Android 4 ผมไม่เคยใช้เลยใช้ Android จากเครื่องเพราะว่ามันช้านะครับ กล่องก็เป็นตามนี้นะครับ ตัวเครื่องรีโมทแล้วก็ interface เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆกับพวกทีวีของผมนะของผมก็ใช้ทีวี TCL อยู่นะ 4K TCL ตัวนี้จะไปเปิดข้างล่างให้คุณแม่ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับ การ unbox กล่อง Android Box MECOOL รุ่น KM2 นะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ รอบนี้ผมสั่งเป็น Android Box MECOOL KM2 นะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดแชร์นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นคลิปรีวิวการใช้งานการ setup นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ